ชาวสวนมันสำปะหลังทางฝั่งกัมพูชาแทบจะน้ำตาตกนะ เพราะว่าล่าสุดนี่จะไปขายทางใดเขาก็บ่ฮับ จะไปขายทางใดเขาก็บ่เปิดด่านให้นะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ ซึ่งล่าสุดเนาะรัฐมนตรีนะประเทศของประเทศเวียดนามนะออกมาประกาศห้ามนำเข้าผลผลิตทางการเกษตรจากกัมพูชาเด็ดขาดสั่งปิดประตูด่านทุกบ่อนนะห้ามปล่อยให้กัมพูชาลักลอบเข้าไปนะขายมันสำปะหลังในประเทศตนนะ และก็ เมื่อวานเองเนาะวันที่สามสิบเอ็ดนะ วันที่สามสิบ สามสิบเอ็ดมกราเนาะได้มีชาวกัมพูชาขนมันสำปะหลังหันเต็มคันรถไปจ่อออกกันอยู่หน้าด่านของ ประเทศเวียดนามนะ
ច្រើនហ្មងអូចូលស្អីគ្នា ឡើងឡងបិទឆៅឆៅហ្មងបាទឃើញប្រាប់ទេមកដល់បិទតែហ្មងហ្នឹងតែតំណឹងទេ
ซึ่งทางเวียดนามก็ให้เหตุผลว่าที่บ่เปิดด่านให้ กัมพูชาขนมันสำปะหลังเข้าไปขายในประเทศตนก็เพราะว่า ย่านนะราคามันสำปะหลังหันราคามันต้นหันนะของประเทศตัวเองหันตกนะ ตบมือส่งเสริม ก่อนหน้านี้เนาะมันสำปะหลังของทางฝั่งกัมพูชาเขาเอาเข้าไปขายในทางประเทศไทยนะ ปีละหลายตันนะ และก็คนที่ปลูกมันสำปะหลังนะก็เป็นชาวสวนที่อาศัยอยู่ตามแนวชายแดนนะ ซึ่งก่อนหน้านั้นก่อนหน้าเขาจะปิดด่านเขาก็ค้าขายกับทางฝั่งไทยนะเอาไปขายในทางฝั่งไทย แล้วต่อมาหลังจากที่ปิดด่านก็ได้ยินข่าวว่าเอาไปขายอยู่ในทางฝั่งลาว ซึ่งเกณฑ์ให้ราคามันต้นทางประเทศลาวตกฮวบลงคือกันนะ จากพุละนะกิโลละ สี่ห้าพันกะตกอยู่มาสี่ห้าร้อยนะ <laughs> ล่าสุดนะทางประเทศลาวก็บ่ได้ให้อ่านำเข้านะมันสำปะหลังนะ เพราะว่าราคาในประเทศเองก็ ค่อนข้างที่จะอ่อนนะและกระทางฝั่งไทยเองเขาก็ปิดด่าน ฉะนั้นมันสำปะหลังทางฝั่งเขมรอาจจะเน่าคาด่านก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าคนที่เขาห่อมันสำปะหลังหั้นนะ ไปขายถึงขั้นมานอนแรมอยู่หน้าด่านทางฝั่งชายแดน นะ ทางประเทศกัมพูชาที่เชื่อมต่อกับทางเวียดนามเนาะได้นอนเฝ้าได้นอนแห่กันอยู่มองนั่นนะ บ่สามารถไปใส่ได้เนาะเพราะว่าไปใส่เขาก็บ่ให้เข้าไปใส่เขาก็บ่เปิดรับนะถูกกดดันอย่างหนักเลยทางฝั่งกัมพูชาราคามันต้นณตอนนี้นะ เพราะว่าทางประเทศใดเขาก็มีการส่งเสริมเศรษฐ อ่า ธุรกิจเนาะเศษของชาวอันสวนนะชาวเกษตรกรหั้นนะนะ เขาก็เลยบ่ให้เอามันสำปะหลังพวกนี้เข้าไปให้ให้ราคามันสำปะหลังในประเทศตัวเองหั้นตกต่ำนะ และแน่นอนเนาะ ในเมื่อขายบ่ได้นะในประเทศของตัวเองก็อาจจะฟูบลงนะราคามันสำปะหลังในฝั่งเขมรเองก็ จะเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะ แต่นะ ก่อนหน้านั้นบักบอยเขมรนะ <laughs> ถ้าไปจื้อได้เนาะ อันอินฟลูเซอร์โด่งดังเลยนะดังที่สุดดังระเบิดระเบิดดัง ขี้แตกขี้แตกนะของทางฝั่งกัมพูชาหันเคยออกว่านะ มันสำปะหลังเนี่ยบ่ได้ไปขายอยู่ไสพะนะเป็นการอัดคลิปออกมาอยู่ได้นะบ่ได้ไปขายอยู่ไสขายในฝั่งเขมรนั่นแหละเพิ่นว่านะ บ่ได้เป็นคือข้าวได้ออกมาเนาะหลังจากที่บอกว่าเออมันสำปะหลังทางฝั่งกัมพูชาไปจ่ออยู่ที่หน้าด่านทางฝั่งลาวนะเพื่อ ขนลำเลียงเข้าไปขายในทางฝั่งใด ฝั่งไทยนะโดยที่ผ่านประเทศลาวนะขออภัย ดังมัน อ่าตันนะ <laughs> เป็นหวัด นั่นแหละนะล่าสุดนี้ก็เลย อันไปจ่อกันอยู่ชายแดนทางประเทศเวียดนามหลังจากที่มีข่าวออกทางฝั่งลาวแล้วนะก็ไปจ่อทางเวียดนามแทนนะแต่ว่าเวียดนามก็สั่งให้ปิดด่านปิดทุกประตูบ่ต้อนรับแล้วก็บ่รับซื้อนะ <laughs> งานนี้ทางฝั่งกัมพูชาบอกเลยว่า น้ำตากระเด็นนะน้ำตาตกพู้นแหละนะเพราะว่าราคามันต้นนี้แทบจะกิโลหนึ่ง บ่ฮอดเอ่อสี่ร้อยกีบละซ้ำนะตกแฮงตกฮวบอีหลีนะเพราะว่าบ่มีไผรับซื้อขายออกก็บ่ได้ส่งออกก็บ่ได้นะ ปิดประตูอยู่บ้านตัวเองบัดนี้นะขายอยู่บ้านตัวเองก็โคตรถูกจะส่งไปขายนอกก็แฮงเป็นไปบ่ได้นะ นี่แหละนะ ผลกรรมที่ห้าวใส่ไทยเป็นจั่งใดนะ <laughs> ห้าวดีดดองๆสุดท้ายแล้วก็ <sighs> เดี๋ยวก็สิฟ้องไงว่า เสียมใจร้าย <laughs> เดี๋ยวสิหาว่าเสียมใจร้ายแหละนะที่บ่เปิดด่านนะ ให้เขาเอามันสำปะหลังแล้วมันต้นก็ไปขายในไทยนะ ราคามันต้นอยู่ในทางฝั่งไทยตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีนะ ค่อนข้างที่จะเป็นความที่พึ่งพอใจให้กับชาวเกษตรกรทาง ที่ปลูกมันต้นทางประเทศไทยนะ และทางฝั่งลาวก็คือกันนะ อยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะหลังจากเมื่อก่อนหน้านั้นกิโลหนึ่งกะ เป็นกิโลหนึ่งกะ เออก็คือว่าโอเคอะก็กิโลเดี๋ยวนี้กิโลหนึ่งเท่าไหร่นะ อันสี่ห้าร้อยนะมันต้นสดเลยล่ะบ่แม่นมันต้นแห้งนะ อ่าก่อนหน้านั้นก็มีการออกมาบอกว่าโอ้มันต้นทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยลักลอบเอาไปขายในทาง ฝั่งไทยนะ เป็นมันต้นที่ยัดไส้นะ เป็นมันต้นที่ผสมดินเข้าไปนะ และก็ยังตอนนั้นก็ยังได้ยินข่าวว่าผ่านไปทางลาวนะ แล้วก็เอาเข้าทางฝั่งไทยนะ ซึ่ง ณช่วงนั้นก็เฮ็ดให้ ราคามันต้นก็ตกฮวบลงคือกันนะ เพราะว่ามีการยัดไส้แล้วก็บ่มีการไว้ใจจากพ่อค้าคนกลางที่รับซื้ออีกนะ ที่เป็นคนไทยนะ แต่อย่างใดก็ตามเนาะ ถือว่าเป็นการสกัดกั้นอ่า และก็ให้สิทธิ์แก่คนในประเทศนะ เป็นการที่ปกป้องชาวเกษตรกรในประเทศของตัวเองนะ มันก็บ่ได้ผิดเด้นะ เขาก็เฮ็ดถูกละนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันต้นของทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยทะลักเข้าเวียดนาม ทะลักเข้าลาว หรือว่าแม้แต่ทะลักไปทางฝั่งไทย ทุกประเทศย่อมได้รับผลกระทบเนาะชาวสวนทั้งหลายหันจะถูกกดราคามันต้นนะราคามันต้นก็สิถูกเป็นพิเศษแล้วก็ตกฮวบลงมานะ จะเฮ็ดให้ อ่าชาวสวนทั้งหลายบ่มีกำลังใจที่จะปลูกมันต้นขายต่อนะ ถือว่าเป็นการที่ อ่า เป็นการที่ปกป้องของเป็นการที่จะออกมาปกป้องชาวสวนชาวเกษตรกรนะของประเทศตัวเองได้ดีเนาะ อืมทั้งเวียดนามทั้งลาวทั้งไทยแหละนะ อ่ะ ติดตามกันต่อไปว่าเขาจะไปขายหม้องใดนะ <laughs> น่าจะขายหม้องใดบ่ได้แล้วเขาบ่ให้เข้า <laughs> จะไปขายอยู่ไสได้ล่ะบัดนี้ค่ะ ขายในประเทศตัวเองก็นั่นแหละนะ จักราคาเข้าเนาะตั้งแต่อันทางฝั่งเขมรปิดด่านมา จักว่าราคาเข้าจักว่าราคามันจักว่าค่าข้าวของในประเทศตัวเองก็แพง แต่ค่าแรงก็ถูกค่า ชาวเกษตรกรก็สิถูกลงนะตกฮวบนะ ซึ่งรายได้ก็สิหดหายไปนะ นี่แหละนะ เป็นการที่ ปากดีเกินควรนะ อ่ะนะติดตามต่อไปว่าเขาจะ ไปขายใส่เนาะ <laughs> หลังจากที่ขายให้สามประเทศนี้บ่ได้แล้วนะ